เมื่อดารารุ่นใหญ่อย่างพี่ท็อปดารณีนุชมาเยือนถึงออฟฟิศบริษัทฮา
เอาไป
แบงค์ยี่สิบแล้วเนี่ย
อ้าวลงสิบ เบาไปพี่ นี่
เตรียมพบกับหมอผีที่จะมาพร้อมผีและเสียงหัวเราะ
พอแล้วมั้ง
ออกออกออก ได้ หน้าผีกูล็อกนี่นี่ได้มาทำอะไรมาเอามาเอา
โปรคามังคา
เอ๊ะมันพูด
เยี่ยมยาก
ไหนแปดเมตรไหนอะแปดเมตร
สองเมตร
อ่า
สองเมตรสองเมตรสองเมตรผม
อ่า
รวมกันไปเป็น
สี่คงรวมกันแปดเมตร
แปดเมตร ชุกเล็กเท่าไหร่
ชุกแรกนี่ก็ประมาณแปดพัน
แล้วชุกใหญ่อะ
ชุกใหญ่ก็แปดพัน
ทำไมราคาเท่าเดิม
ผมเท่าเดิมเปลี่ยนแต่หัวสิงโตครับ
สิบสี่พฤษภาคมนี้ที่บริษัทฮาไม่จำกัดฮานะจะบอกให้